บักสังขยาฟักทอง นี่คือการฆ่ามึง บักสัตว์เอ้ย บักสังขยา โป้ง เออ สังขยาแตกแล้ว บักเขียวดี ของขวัญตอบแทนคือก้อนหิมะบักใหญ่ๆ เตี้ย ตัวบักสัตว์ เนี่ย เนี่ย นี่ โอ้ย บัก โอ้ย บัก โอ้ย บักกินเลย เออ บักสังขยาฟักทอง
เอ็งอัดวิดีโอเหรอวะ
นี่ ไอ้แดงชนะเว้ย ไอ้แดงได้สอง เออ ไอ้น้ำเงินได้หนึ่ง ไอ้นี่ ไอ้เขียวได้สาม ไอ้สังขยาฟักทองไม่ได้เลย ไอ้สังขยาฟักทองไม่ได้เลย กูจัดการกับไอ้สังขยาฟักทองคนแรกก่อน ไป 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 ไปจัดการกับไอ้สังขยาฟักทอง ไอ้สังขยาฟักทอง ไอ้เหี้ย ไอ้สังขยาฟักทอง นี่ บักสังขยา บักสัตว์ บักสัตว์ เอ้ย เป็นไง บักสังขยา อี สังขยานะ นี่ รุมกันเลย รุมเลย รุมเลย อาบัง
อาบัง
อาบัง มึงนะมึง บักอาบัง
มาเลย กูจัดการให้
บักอาบัง บักบัง อาบัง อาบัง มึง
เอามาขายแล้ว
ไป เปี้ย คิวมาชนะ เออ คือ
เอ็งอัดวิดีโอเหรอวะ
อ่าฮะ กูปัดตูน ไปตีเลย ตีเลย ตีเลย แม่ง กรรมการโยนมันบ้าไปหลังเลย
กรรมการบ้าคลั่งไง
กรรมการบ้าคลั่ง
เราก็ต้องตีมะม่วงเหมือนกันนะ
ตีมะม่วง
เราตึงมากเลย เราก็เลยต้องตีมะม่วง
ตีมะม่วง มะม่วงระเบิดได้เหรอ ตีมะม่วง
แล้วก็แบบนี้เราก็ตีมะม่วงกันเลย
ดูกรรมการโยนเอา โยนเอาดิ ประเด็นก็คือมันโยนแค่ครั้งเดียว
ไอ้เขียวนี่
ไม่ใช่แค่ไอ้เขียวแหละ ไอ้กรรมการนี่แหละ มันโยนแม่งได้แค่นั้นเดียว ไอ้กรรมการเนี่ยมันกล้ามใหญ่มากเลย มันตีได้ ตีไป ตีกลับไป ไอ้เขียวตัวเล็กเป็นไก่แล้ว ไอ้เขียวตัวเล็กเป็นไก่แล้ว ไอ้อาบังขายโรตี มันตัวเล็กเป็นไก่แล้ว เออ ผู้ใหญ่บ้านกับผีหลอก เออ มาหา เนี่ย ได้โชว์เลยนี่ ได้โชว์ ได้โชว์ เออ ร้องไห้ไปซะ